เห็นสิ่งแปลกปลอมไหมคะ ลูกงูเขียวค่ะ งูเขียวพระอินทร์น่าจะใช่ ลายนี้ หางไม่มีรอยไหม้ เพราะฉะนั้นไม่ใช่งูเขียวหางไหม้แน่นอน เพราะว่าลายสม่ำเสมอตลอดตัวนะคะ นี่ ลายสม่ำเสมอตลอดตัว อันนี้เป็นตัวเล็กค่ะ เป็นลูกงู หัวอยู่ไหนเอ่ย หัวอยู่ข้างล่างอ่ะ มีไอ้นี่บังอยู่อะ ลูกงูเขียวค่ะ ตอนแรกเดินผ่านไปแล้วว่า เอ๊ะ อะไรอยู่ตรงต้นไม้ลายลายขดขด อันนี้ลูกมันไม่ใช่ตัวแม่มันหรอก ตัวเล็กนิดเดียว <laughs> เดินผ่านไปแล้ว เดินถอยกลับมา ไม่มี ไม่มี ชนิดนี้ไม่มีพิษ พี่ไม่มีพิษกับพี่เลศตัวเงี้ย เพราะว่ามันเป็นลูกงู เนี่ย ลูกงูเขียว ที่บ้านหนูมีเยอะ สีอย่างเงี้ย ลายอย่างเงี้ย แต่ว่าบ้านหนูตัวใหญ่ บ้านหนูดงงูเลย ต้นไม้เยอะ <laughs> บ้านหนูตัวใหญ่กว่านี้เยอะ อันนี้ตัวมันเล็กค่ะ อันนี้มันเหมือนเอาหัวไปซุกไปข้างล่าง แล้วมันไม่รู้ว่าตัวมันเนี่ยลอยเด่นอยู่ข้างบนน่ะ สีมันไม่กลมกลืนกับต้นไม้อ่ะ เดินผ่านไปแวบนึงก็เห็น ขอแตะนิดนึงนะ นะ ขอจับหน่อย ติ๊ก <laughs> ใจเสาะมาก จับนิดเดียวไปแล้ว วันนี้เดินมาเจอแล้วนะคะ ดงโมก ร่วงอยู่ใต้โคนเต็มเนี่ยค่ะ สวยมากๆ ชอบมากๆ หอมหอม มีทั้งดอกเก่าดอกใหม่ แต่ดูรวมๆแล้วสวยมากค่ะ มาเดินริมสระวันนี้ ได้เจอดอกโมกสมใจ ริมทะเลสาบเนี่ยค่ะ อยู่เต็มเลย เป็นผืนหญ้าที่ปูแซมด้วยดอกโมก สวยมากๆค่ะ หอมมากเลยค่ะ ตอนนี้ ทั้งสวยทั้งหอม สีขาว เป็นพื้นพรมสีเขียวแซมขาว สวยสุดๆเลย น่ารัก ทั้งหอมทั้งสวยเนี่ย ชื่นใจค่ะ วันนั้นมาแล้วมาเดินแล้วก็ไม่เจอ เพราะว่า คนสวนเขา กวาดไปหมดแล้ว แต่ว่าวันนี้ ได้เจอสมใจ แวะมา ถ่ายให้ดูก่อน เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเดินไปสักพักหนึ่งอ่ะ แสงมันอาจจะไม่พอ นะคะ ก็เลยแวะมา ถ่ายให้ดูก่อน สวยมากๆ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าวนกลับมาอีกทีกลัวแบบว่าแสงมันจะน้อยแล้วมันจะถ่ายออกมาแล้วมันจะไม่สวย ก็เลยแวะมาให้ดูก่อน ที่จะเดินผ่านไป เพราะวันนี้ออกมาเดินค่ะ ออกกำลังกาย มาเดินรอบทะเลสาบเนี่ยค่ะ เดินเนี่ยรอบละ1กิโลเมตร วันนี้ก็ตั้งใจว่าจะเดินสักอย่างต่ำก็2รอบ นะคะ แต่ว่าแวะมา ชื่นชมดอกโมกก่อน สวยมากๆชอบ หอมด้วย ยังคิดอยู่เลยว่าเดี๋ยว จะหาฝักแล้วก็ เอาไป เพาะแล้วก็ปลูกที่ไร่ สักต้นสองต้นดูก่อนนะคะ จะไปปลูกที่ไร่สักต้นสองต้นแซมแซมไป ความสบายใจก็สำคัญเนาะมนุษย์ รู้แหละว่าของกินได้ขายได้มันสำคัญ แต่จิตวิญญาณคน เพื่อความสบายใจ มันก็สำคัญเหมือนกัน ถือไปด้วยหอมหอม น่ารัก ใส่กระเป๋าไป เดินแล้วก็จะได้หอมหอม ไปกันต่อนะคะ เนี่ยมีคนเดินคนขี่จักรยาน แต่เราเดินค่ะ ไปกันต่อนะคะ เดินออกมาจากโคนต้นปีบอะค่ะ อันนี้อยู่ริมทางเท้าเลยนะคะ ริมฟุตบาทเลยเนี่ย เต่าตัวมหึมา มาแอบอยู่ตรงนี้ อดเป็นห่วงไม่ได้อีกนิดเดียวก็ลงถนนนะเนี่ย กลัวรถจะเหยียบ แล้วจะยกไหวไหมเนี่ยฮะ จะยกไหวไหม ตัวไม่รู้กี่กิโลเนี่ย หนักอึ้งเลยเนี่ย ยังไง สองตัวเลยค่ะ ไม่ใช่ตัวเดียวนะ นี่ สองตัวเลย ที่จะต้องเอาลงน้ำเมื่อกี้ยกมาจากริมถนน หนักมาก ตัวซ้ายมือนี่โอ้โห หนักอึ้งเลย แล้วตัวขวามือนี่หนักประมาณครึ่งหนึ่งของตัวซ้ายมือ นะคะ โอ้โห ไป ลงน้ำ จะต้องยกอีท่าไหนละเนี่ย อุ้ยตาย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ขู่ฟ่อฟ่อฟ่อด้วยนะไปยกเนี่ย เสียงขู่ดังเชียว ไปลงน้ำกันลูกทีละตัว โอ้โห เอาไอ้บิ๊กนี่ก่อนมา โอ้ย หนัก หนัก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  อยู่นี่ โอ้ย จะเป็นลม ไปเร็ว ขึ้นมาให้รถมันเหยียบตัวเนี้ยดุมากคู ไปเร็ว อยู่ริมน้ำแหละ ชีวิตฉัน มาเดินหรือมายกเต่าเนี่ยฮะ กลัวเต่าจะโดนรถเหยียบ เฮ้ย หนัก ตัวนึงหนักมากไอ้ตัวใหญ่นั่นน่ะ อ่ะ ไปอยู่ตรงนี้นะ อย่าขึ้นมามั่วๆอีกเดี๋ยวรถมันเหยียบรู้ไหม อ่ะ ดู ฮะ ดุเชียวขู่ฟ้อฟ้อฟ้อ ไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยช่วยชีวิตเนี่ยฮะ ลงน้ำไปนะ อย่าขึ้นไปไกลริมถนนเข้าใจไหม เข้าใจไหมบักบิ๊บ บิ๊กบิ๊กบิ๊ก ดูหดหัวหดหัวกลัว <sighs> ไปแล้วนะไปเดินต่อนะ บ๊ายบาย <sighs>